ที่ลิเบียนะคะ เพราะว่าพลเอกมูอัมมาร์ กัดดาฟีของลิเบียนั้น มีแผนที่จะสังหารประชาชน ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลและการก่อกบฏทั่วประเทศ โดยนายลูอิส โมเรโน โอคัมโป อัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือว่า ICC นะคะที่เดินทางไปยังลิเบีย และได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้น พบหลักฐานที่ชี้ว่ารัฐบาลของกัดดาฟีนั้น มีแผนการล่วงหน้านะคะ ในการที่จะกวาดล้างและเข่นฆ่าประชาชนที่ออกมาชุมนุมประท้วงรัฐบาล โดยแผนการนี้มีการหารือกันในช่วงเดือนมกราคม หลังเหตุการณ์ที่ประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้านผู้นำเผด็จการ ในตุนิเซีย อียิปต์ และก่อนที่การก่อกบฏต่อต้านกัดดาฟีในลิเบียจะเริ่มขึ้น นายโมเรโน โอคัมโปหาโอกาสพูดคุยกับนายมุซา คุซา อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศลิเบีย ที่ลี้ภัยอยู่ในอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายในการโจมตีพลเรือนของรัฐบาล จากนั้นนะคะ นายโมเรโน โอคัมโปก็จะรายงานข้อมูลทั้งหมดให้กับสหประชาชาติในวันที่ 4 พฤษภาคม และคาดว่าจะขอให้มีการออกหมายจับกัดดาฟีเพื่อนำมาขึ้นศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศด้วย ส่วนสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลลิเบียกับฝ่ายกบฏยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในบางเมือง รวมทั้งเมืองเบกาที่ฝ่ายทหารรัฐบาลระดมโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏอย่างหนัก จนฝ่ายกบฏต้องล่าถอยกลับไปยังเมืองเบงกาซี ผู้นำกบฏต่างวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่ากองกำลังทางอากาศขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ไม่ได้ปฏิบัติการคุ้มครองชีวิตพลเรือนจากการโจมตีของฝ่ายกัดดาฟีมากเท่าที่ควร แต่ผู้บัญชาการกองกำลังนาโต้ยืนยันนะคะว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางนาโต้ได้ออกปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ 58 ครั้ง และใน 14 ครั้งนั้นสามารถถล่มฐานที่มั่น และคลังอาวุธของกองกำลังกัดดาฟีได้สำเร็จค่ะ ก็เป็นสถานการณ์ในลิเบียล่าสุดนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีกองกำลังพันธมิตรเข้าไปแล้ว แต่ว่ากัดดาฟีก็ยังไม่ยอมลงจากตำแหน่งค่ะ